เฮ้ยเอาอ้า ช่วยด้วย
ยาว
ไม่นะ ช่วยด้วย โอเค พร้อมตอบ
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน
ทุกคนเห็นมันเราไหมว่าเราเป็น bird ทำไมเราไม่มีชื่ออื่นอะ
ใช่เป็นเบิร์ดหมดเลย
อ่า
เราไม่อยากเป็น bird อะ
อยากเป็นแล้ว
อย
บี้เหรอ
าก bird คนมากกว่าเบอร์อะไรวะ bird สีอะไร bird สีอะไร
เออ
สีเหลือง
ไม่
เจอกัน <laughs> โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยถามจริงเกลือมาก เกลือจัดๆเลยนะจ๊ะ ไม่อย่าพึ่งฆ่าเรา
ตายซะเถอะ
อย่า ช่วยด้วย
ตาย
ช่วยด้วยพี่บอยช่วยด้วยมีคนตามมาฆ่าเรา
ตาย
ใครทำอะไรกัน
เนี่ยพี่เหินเนี่ย
ผมเป็น
เธอทำอะไร
ผมแค่วิ่งตามไปเฉย นี่ผมเข้าไม่ได้เห็นเปล่า
เนี่ย
เนี่ย
ไม่จริง
เฮ้ย
เฮ้ยเอา ช่วยด้วย
ยาว
ไม่นะ ช่วยด้วยไม่นะ
ไปไหน
ช่วยด้วยไม่ได้ช่วยด้วย
อย่าแหกปากหุบปากเดี๋ยวนี้หุบปาก
ใครก็ได้ช่วยด้วย อะไร โดกุ ไม่ทำแล้ว quest อะโหวตออก คนไปอยู่ที่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้ โหมา น่าจะตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวมานี่ ไปไหนแล้ว
เกือบโดนซอมบี้กัดตุย
สี
เรามีเรื่องจะบอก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 
สีม่วง สีม่วงสีม่วงมีอะไรจะสารภาพไหม
เชื่อเรา
ใช่
สีม่วงมีอะไรจะสารภาพไหม
เชื่อเรา เราเห็นเมื่อกี้ทำไมไม่จอดเราเรียกแล้ว
หมวยต้อง หมวยต้อง
เคน
หมวยต้องเชื่อหมวยต้องเชื่อแล้วนะเพราะเมื่อกี้นี่เดินสวนสีม่วง และสีม่วงแล้วก็เจอศพอ่ะ
อืม ชัดเจนมาก
โหวต
ยอมรับไหมยอมรับแต่โดยดีไหม
เราเลย
ยอมรับไหม
โหวตเราโหวตเรา
ปวดตัวเองเอา ทำไม ไม่บอกเขาไป
อ้าวไอ้เวรเอ้ย
ตายคนแรก
ทำไมวะแล้วคือเห็นหน่องเดิน
โอ้ my god
แล้วทำไมเราไม่ได้เล่น
ออกจากตรงนั้นด้วย
เราวิ่งหาคนอยู่ไงเราจะฟ้องอ่ะไม่มีใครให้ฟ้องเลยอ่ะ
ดาเมจด่านแต่ด่านนี้ใหญ่เกิน
แล้วคือแบบมัน คือช็อตมันยังไงรู้ป่ะคือแบบ
เออ
ไอ้ห้องที่เดินไปเจอศพคือหน่องมันเลี้ยวออกแบบอ้าว
ก็ไม่เห็นศพไงมันมีแต่ทรายอ่ะทรายเต็มตาเลยมองไม่
อะไรวะ
ตายตั้งนานแล้ว
เห็นอะไรเลย
จนจบแล้วอะไร
ทำไมมันมีโหมดผู้ชมด้วยอ่ะ
มา ถามจริง <coughs> หาเพื่อนก่อนมันจะมีใครรู้จักโลนี้ปะวะ คุณมาร์ตินเราบอกคุณมาร์ตินก็ได้เรามีเรื่องจะบอก
ว่าเอ้ย
เดี๋ยวอยู่เป็น
น่ากลัวนะ
เป็ดหรือเปล่าอย่าพึ่งดิ
น่ากลัวอยู่ไกลๆได้ไหม
ได้แต่เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเดี๋ยวคนอื่นได้ยินมานี่
ไม่ได้เป็น อยู่ไกล
เราเป็น
ตรงนี้ไม่ได้ยิน
ได้เนี่ยมีคนมาแอบฟังเนี่ย
เป็น
เรามี
อย่าใกล้อย่าใกล้
หน้า
อย่าใกล้
มาฟังก่อนเนี่ย
อยู่ห่างๆ
เราเป็นแคนา
แล้วฟังอยู่ฟัง
เดียน
เป็นไรนะ
แคนาเดียน
อืม
ใช่
โอเค
เนี่ยถ้าสมมติว่าเราตายอ่ะ
โอเค
แล้วใครโหวตเราน่ะคนเอ้ยไม่ใครเป็นคน report เราคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
เออ
เข้าใจไหม
มีไฟ ดับไฟดับไฟ
ไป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 
ยังอยู่ครบเหรอ
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม
อ่ะข้าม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 
มาตินเงียบมาติน
ข้ามนะกดข้ามนะ
นี่เหินหาว
เดี๋ยว
ไอ้แล้วใครโหวตเหินหาววะ
เอ๊ะใครโหวต
อ้าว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 
ใครโหวต
ใครโหดวะล่ะ
จริงป่ะเรามีเรื่องจะบอกเว้ยพี่หมวย
ว่า
เราไปกระซิบบอกมาร์ตินเว้ยจริงๆแล้วเราเป็นแคนาเดียนแล้วเราไปบอกมาร์ตินเราคิดว่ามาร์ตินเป็นเพราะมาร์ตินไม่ยอมฆ่าเราเราก็เดินมาร์ตินไม่ยอมฆ่าเรา
อะไรนะ
มาร์ตินไม่ยอมฆ่าเรา เราเป็นแคนาเดียน
อ๋อนั่นไงก็เลยไม่ยอมฆ่าไง
ใช่เราอุตส่าห์ไปเดินอยู่ใกล้ๆแต่อะ
อืมฉันได้เบาะแสสำคัญมานะ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อ๋อมันต้องรอก่อนเหรอ
บอก มันเป็นยังไง
เมื่อกี้ช่วงแรกมันไม่ให้พูดอ่ะ
ใช่ต้องรอก่อน
โมโม่ไปทำอะไรคนเดียวอ่ะไปยืนทำอะไรคนเดียว
อย่างที่หน่องพูดเลยนะ
มันคือ
มันเลยไม่มีใครตายไงล่ะ
ใช่
เพราะว่า
ไม่มีกล้าฆ่า
เพราะว่า ปีน่ะ
ฆาตกรอยู่กับเรา
ปวดเลย
รู้อยู่แล้วว่าน้องคืออะไร
ใช่
ฮะ แล้วเราควรทำ
ฮะ
อ้อ
เอ้า
นั่นไง
นั่นไง
ก่อนตายเขาได้สังหารไปเรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้ชิ
ในอำเภอหรือเปล่า
สรุปใครโหวตใคร
เออ
โหวตใคร
ไม่นายอำเภอทำอย่างนี้ไม่ได้คนที่ทำอย่างนี้ได้คือมือสังหารเว้ย
โหวตใครโหวตใคร
ตินไง
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะก็หน่องบอกว่าตินรู้ว่าหน่องคืออะไรไงแล้วก็ไม่ยอมแล้วก็แบบพอรู้แล้วก็สังหารเหินห่าวเรียบร้อย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
โอ้ชิ
จีบาละ
ชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะ
แย่ละ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใช่ว่าดอกหลอกนะแผนซ้อนแผน
อ้าวเออว่ะ
แย่ละ <laughs> แย่แล้ว
ไม่แผนไม่มีแผน
เออว่ะ
ไม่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  ชิบหายละ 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 พี่โม่หรือเปล่า พี่โม่
ใช่เหรอ
ใช่พี่หรือเปล่า
ฮะ
พี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
แต่หนูว่า
ไม่ใช่พี่เป็นคนดี
จริงหรือเปล่าคนดีส่วนใหญ่เขาจะไม่พูดว่าตัวเองเป็นคนดีกันนะพี่
พี่เป็นคนดี
พี่หรือเปล่าหนูมีความเชื่อมั่น
ไม่ใช่
หนูจะเดินดมกลิ่นพี่ไปแบบนี้ พี่หรือเปล่า แน่ๆเลยเนี่ยตอนที่พี่สะดุ้ง ตอนที่พี่สะดุ้งที่หนูบอกให้พี่หมวยโหวตมาตินน่ะพี่สะดุ้งแรงเลย
ใช่หรือเปล่าหน่องหรือเปล่าเธอ
ไม่หนูไม่ดุ้งเลยหนูเป็นแผนอยู่แล้วให้แบบว่าฆาตกรตัวจริงอะร้อนตัวไงเออแล้วแบบพี่โมก็ร้อนตัวขึ้นมาเลยไงไม่เชื่อก็ฆ่าหนูดิฆ่าหนูเลยฆ่าหนู พี่โมฆ่าหนู ฆ่าหนู เย้
โอ้
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ขอโทษขอโทษ แล้วเมื่อกี้ ตอนเริ่มรอบสุดท้ายนี่คือเอาตัวเองไปห้อยอยู่กันสองคนเลย The fuck
หน่องบอกว่าพี่โมฆ่าหนูฆ่าหนูสิ
ฉันนี่อยากจะเดินเลยป่าจริงๆเลยเปรดไม่ต้องฆ่าใช่
เฮ้ยเฮิร์นหาวบอกกูโดนยิงฟรีเลย
มีการยิงเสร็จแล้วก็ไปบอกเขาโหวตด้วยนะ
ไม่นะคือไม่รู้แบบว่าฆาตกรทำได้เลย
เศร้าอะ